คนที่ดูคลิปนี้จนจบนะ ก็จะรู้ว่า intro เนี่ยมันหมายถึงอะไร นี่เลย ไม่น่า add มาเลย แต่ก็ต้อง add แหละ เพราะว่าคนนี้เขาชอบเคทเนาะ นี่ปุ๊บเลย แล้วก็แปลไม่ออกอยู่นะ แต่เหมือนน่าจะชมนี่แหละ เขาได้ตอบรับคำเชิญชวน หรือว่าตอบรับการเป็นเพื่อนอ่ะนี่เป็นปกตินะ อันนี้มันมามีข้อความไง ก็ถือว่าเป็น FC ก็ส่งไปเลย เป็น FC แล้วส่งมาบอกให้เลย50บ๊ายบายน้องเคทอ้าว เดี๋ยวนะ ไม่มีให้ขึ้นโหลดเหรอ ไม่มีให้โหลด ไม่รู้ว่าโหลดกี่ M นะ ก็ตอนนี้เลย ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทางบ้านและทางถนนนะครับ วันนี้นะก็จะพาทุกคนไปดูอัปเดตเกมจีนนะครับ นี่กดเข้าไปเลย วันนี้ก็อาจจะเสียงแหบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่สบายนะ เสียงยังเพิ่งหายก็พอ นี่ครับ เปิดมา นี่น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่ เดี๋ยวนะ จรวดเดี๋ยวนะ อันนี้จรวดแมว จรวดหนูระดับ S นี่ไง skin เข้ามาแล้ว มันเป็นยศนี่เนาะ เข้าตรงไหนวะ นั่นว่าละ มันต้องเข้าตรงนี้ จบไม่สวยเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย SP เดี๋ยวนะ มีโอกาสได้รับ SP ทั้งหมด 9 เช่น เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเข้ามาตรงนี้ก่อน ตำหนักจีน มีอันนี้ขึ้นมา แสดงว่า 2 เมนูนี้นะ ไม่ต้องกดหรอก เพราะว่ามันต้องไปหาที่นู่น นี่กดมาตรงนี้เลย เราต้องทำอีเวนต์นี้ให้จบ ตรุษจีนก็เสร็จไปแล้ว นี่ รับไปเลย500อันนี้อะไรเนี่ย กดข้าม เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ไปตำหนักใหญ่ เราทำภารกิจเสร็จแล้ว นี่รับไปเลย 1,000 ใครมันเด้งอะไรเข้ามาวะเนี่ย เวลาจะอัพคลิป ทำไมเกมมันเบลอเอ้ย นี่ไง สองตัวนี้ เจ๊นี่ครบ4ครบ5นี่ตัวนี้แอบมา อ้าว ดูอีกได้ปะ อ๋อ ดูไม่ได้ น่าเศร้าอ่ะ ดูไม่ได้อะทุกคน หรือว่าต้องกดตรงนี้เพื่อดู อ๋อ มีคลิปดูแล้ว โอเค ไปตรงนี้กันกิจกรรม ก็ 5 กิจกรรม นี่ อันนี้แน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเขาให้เราทำอะไรนะ อ๋อ ให้เราเลือกว่าละ ไอ้โทเค็นนี้มาจากไหน อีเวนต์นี้อาจจะมาช้านิดหน่อยนะ ก็ว่าอยู่ทำไมโทเค็นพวกนี้มันมาก่อนแล้ว คือน้าซื้อไปทำไมไม่เห็นขึ้นอะไรเลยเนาะ นี่กดปุ๊บ เขาบอกให้เรากดเหมือนกัน อ้าว นี่เหมือนกันเลย เรียบร้อย และเนี่ย เรียบร้อย และนี่ก็เหมือนกัน โอ้ easy เว้ยไม่เห็นยากเลย เขาบอกให้เราไปด่านต่อไปไหมไปแน่นอน ด่านที่2ด่านที่2โอ้โห มากันเต็มเลย ไม่รู้ถูกไหมนาน ไม่ถูกแล้วแต้มเราก็หมดละ ด่าน3นี่มีอะไร นี่ชิ้นส่วน 43 อันนี้ก็ค่า donate 5,000 อันนี้ก็ค่า donate อันนี้นี่ skin อันนี้จรวดแมว อันนี้จรวดแมวนะ แต่ถ้ากดเข้าไปมันก็เสียงดังเนาะ ก็กดไปแหละ อันนี้จรวดของแมวนะ อันนี้ก็เป็น skin หนูนี่ ข้อความ skin ใหม่ โอเค โอเค ระดับ 5 อ้าว นี่ไง ข้อความส่งค่า donate นี่ไง หุ่นยนต์หนู เท่เท่28 24 21 18 16 14 12 18 6 ไม่รู้นะ ก็คือกิจกรรมเนี่ยเราสามารถซื้อโทเค็นเนี่ยมาสุ่มนี้ได้ มาสามารถเลือกการ์ดเลือกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ขอให้มันคู่กันนะ ถ้าไม่คู่กันเดี๋ยวของรางวัลก็จะไม่ขึ้นนะ นี่ไง ของฟรี ได้แค่ชิ้นส่วนเดียวมันไม่โอเค อันนี้1หยวน ถ้าเป็น <laughs> iOS นะ1หยวน9บาทนี่ 90 อันนี้ 375 โอกาสการ drop อยู่ที่ 10% อันนี้ก็ 3.90 น่าจะ rare ที่สุดนะ ไอ้ 375 เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าใช้กับอะไรนะ อ๋อ มีกรอบรูปวิเคลื่อนไหวด้วยเว้ย อันนี้อะไร ค่า donate แน่นอน มี skin 2 skin นี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย กรอบรูปเท่เว้ย นี่ มีตกแต่งพื้นหลัง ตกแต่งโปรไฟล์เรา นี่พื้นหลังมาเต็มเลย ตรุษจีนน่าจะเป็นแจกฟรีเนาะ เอ้ย นี่ไง สีทอง อันนี้ครอบครองหุ่นยนต์หนูเอสนะ ส่วนอันนี้ก็หุ่นยนต์แมวแน่เลย ก็อดคิงอายุครบ 25 ปี อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น skin นะ มี skin นี้ก็รับไปเลยพื้นหลังนี้ มี skin คาร์บอยหนู คาร์บอยแมวก็ไม่รู้นะ ชื่ออะไร <laughs> ชื่ออะไรของเขาก็ไม่รู้ แล้วมี skin 2 skin นี้เพื่อนรับไปเลยรูปนี้กับรูปนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของครอบครองสายฟ้าเนาะ จวงเฉินเฟิงยู่เก่าติ้ง ส่วนนี้ก็เป็นยศใหม่ มีทั้ง skin ในซีรีส์มาไว้บ้านทุ่งถัง ก็คือเรามีทั้งอันนี้ อันนี้ แล้วก็แมวขาว น้องซวงซวง ไลนิ่ง คือน้ามีไลนิ่งแล้วหนึ่ง นี่ เนี่ยหนึ่งขึ้นมาแล้ว คือน้ามีไลนิ่งแล้วส่วนอีก4 skin ที่มันเป็น S กับ SP เนี่ย น้าไม่เอาดีกว่า ถ้าครบ5 skin นี่ก็ได้เลย รับอันนี้ไปเลยยศ 2026 วันตรุษจีน มาตรงนี้กัน ตรงนี้ไม่มีอะไร อีเวนต์เก่าเหมือนกัน แจกอั่งเปา เหมือนเดิมแจกอั่งเปา แต่ไม่รู้ว่ามีใครแจกไหม ปีที่แล้วคนแจกตั้ง128เนาะ แต่น้าก็เอาไปสุ่มหมดแล้ว นี่ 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 เดี๋ยวนะ อ๋อ login 7 วันเพื่อนรับทัฟฟี่ยิงปืน ไม่มีอะไรเลยอะตรงนี้ก็รับทุกวันเนาะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะสามารถเอาไปแปลได้มันให้รับทุกวันเลยเนี่ย อันนี้รับ โอเคบอกว่ามาพรุ่งนี้เพื่อรับกระป๋องฟรี แน่นอน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บก็ไม่มีอะไรละน้องทูตยังอยู่อีกเหรอนานแล้วนะเนี่ย นี่เติม6หยวน29 บาทเพื่อรับหุ่นยนต์หนู เป็นพระบัลลังก์เนาะ เขาเรียกว่าพระที่นั่งปะมีอะไรอีกไหมนี่เราเปิดเข้ามาปุ๊บรับดวงดาวฟรีดวงดาวอยู่ไหนก่อนดวงดาว ดวงดาวนี่ไงเจอแล้วเรามี skin เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมคู่กันอ๋อนี่ไง อันนี้เหมือนเดิม นี่2 skin นี้เขากลับมาอยู่ในตู้นี่แล้วแต่น่าจะแพงน่าดู150เพชรแดงนะ สุ่ม5ครั้งก็โอกาสก็ไม่ได้มากนะนี่เราต้องสุ่ม180เพื่อรับของรางวัลใหญ่ นี่เลย โปรดเลือก2 skin นี้ เรามาดูที่ข้อความนี่มีคนส่งมาส่งข้อความ ขอเป็นภาษาอังกฤษ Happy New Year Day โอเคถ้าเป็น Happy New Year ของบ้านเขานะไม่ใช่บ้านเราบ้านเรานี่สงกรานต์เนาะเป็นปีใหม่ปีใหม่ไทยนะ Happy New Year Days ไม่มี S ด้วยเลยซี่ทำไมวะ Happy New Year YEAR แล้วต้อง to นะไม่เดี๋ยวนะถูกป่ะ EAR โอเค Happy New Year Yes Day to ก็ส่ง แต่เราต้องกดนะกดส่งเนื่องจากคีย์บอร์ดมันไม่ส่งให้เลย Happy New Year to ลูกน้ำมันนี่มันน่าจะเป็นระบบเนาะระบบของ Apple เนาะ แย่ละมันเซิร์ฟอะไรวะเนี่ยนี่ชื่นใจเลย ไหนๆก็ไม่มีหัวใจแต่แล้วก็มีชื่นใจ เฮ้ยทำไมมีรูปเคสอ่ะ เอาละเจอคนคลั่งเคสแล้วมี donate เคสด้วยว่ะ แย่ละคือน้าก็ไปเปิดมาเจอโอเค add เลยให้กดไลค์กด sub add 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 ได้บ่ ไม่ค่อยกดบ่ได้อ๋อส่งไปแล้วรัวๆเลยอ๋อนั่นเป็นแชทจีนเนาะมันเป็นแชทของเคสโอเคนี่มา ขอเปิดตัว เซ็งเปิดเลยเซ็ง เซ็งนี่ไงมาละนี่ดูซะว่ารูปใครเด่นที่สุดกรอบรูปของเคส original นะยังเป็นเคสเปิล2อันเนี้ย โอเค อ๋อ ให้เราเติม อ๋อ เราเติมเพชรเกมนี้ นี่เรามี0เพชรนะ คือน้าไม่ได้เติมเลย เติม 60 เพชรเพื่อรับดวงดาว เติม 450 เพชรเพื่อรับ 2 ดาว เติม 1,000 เพชรเพื่อรับ Lightning เติม 2,000 เพื่อรับ prop เติม 4,000 เพื่อรับ 3 ดาว เติม 8,000 เพื่อรับ เลือก 1 ใน 4 อย่าง อาจจะเป็นนี้ก็ได้ อันนี้ อันนี้ นี่ 3 ตัวละครนี้ก็ได้นะ ไม่รู้มันเล่นยังไง อ๋อ ครบ 100 เพื่อสุ่ม กด 1 ครั้งเพื่อสุ่มเนาะ กดสุ่มปุ๊บ มันก็จะปุ๊บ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  แล้วก็ล็อกตรงนี้เรียบร้อยนะ ได้นี่เลย ในถุงนี้มีอะไร อ๋อ ค่า donate หายาก โอกาส drop อยู่ที่ 1% แน่นอน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ใครมี fan art อะไรก็สามารถส่งมาที่ Discord ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาก่อน